สวัสดีค่ะ แอดหวานนะคะ แอดหวานขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจแอดหวานนะคะ episode นี้แอดหวานมีใจความสำคัญของซีรีส์จีนเรื่อง Love Script นะคะ มาฝากตอนที่สามค่ะ ตอนที่สามนี้เปิดตัวพระรองจูลี่นะคะ โดยตอนแรกเนี่ยหลัวข่ายห้วยนะคะ หลัวข่ายห้วยก็คือน้องนางเอกนะคะ ต้องการจะนำแผนการรักษาจูเฉวียนเหวินเนี่ยมาแจ้งแก่ท่านลุงรองของจูเฉวียนเหวินนะคะ แต่ปรากฏว่าคนที่มาพบกับหลัวข่ายห้วยก็คือจูลี่นั่นเองค่ะ จูลี่กับหัวข่ายล้วยนะคะ ได้บังเอิญพบกันที่ต่างประเทศอะเมื่อสามปีก่อนค่ะ จูลี่นะคะจำหลัวข่ายห้วยได้ว่าเป็นหญิงสาวที่เก็บนาฬิกาให้เขาในวันฝนตกนะคะ และให้ร่มกันฝนกับเขานะคะ ซึ่งในวันนั้นเป็นตอนที่เขากำลังอยู่ในช่วงทุกข์ใจสุดๆนะคะ แล้วก็หลัวข่ายห้วยเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเข้ามาช่วยเหลือจูลี่ในตอนนั้น ซึ่งทำให้จูลี่ประทับใจมากนะคะ แล้วก็จำไว้จนถึงทุกวันนี้นะคะ และในวันนี้จูลี่ก็ได้นำร่มอันนั้นนะคะ มาคืนกับหลัวข่ายห้วยด้วย การพบกันของเขาและหลัวข่ายห้วยนะคะ ทำให้เขาเชื่อมั่นว่าหลิวข่ายห้วยเนี่ยจะเป็นนักจิตบำบัดที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่จะรักษาจูเฉวียนเหวินได้นะคะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่หลัวข่ายห้วยเนี่ยถูกเลือกให้ทำงานนี้ ในฉากนี้นะคะจะมีการอธิบายเรื่องราวว่าทำไมจูลี่ถึงพยายามให้นางเอกรับงานนี้นะคะ จูลี่เนี่ยเป็นน้องชายของจูเฉวียนเหวินค่ะ แล้วก็เขาก็บอกให้นางเอกนะคะ ให้หลัวข่ายห้วยเนี่ยเรียกเขาว่าลี่เกอก็ได้นะคะ ลี่เกอเกอนะคะ ก็คือให้ความนับถือเป็นพี่ชายได้นะคะ ต่อมาเนี่ยสื่อทุกสื่อค่ะ สื่อทุกสื่อในประเทศจีนนะคะ ตอนนี้ก็ต่างที่คอยติดตามสัมภาษณ์เขาตลอดเวลานะคะ เกี่ยวกับอาการของจูเฉวียนเหวินพี่ชายค่ะ ที่แต่งตัวเป็นองค์ชายสมัยโบราณนะคะ รวมถึงเหล่าบรรดาคนรับใช้ในบ้านที่แต่งตัวย้อนยุคกันหมดทุกคนนะคะ และใครจะเป็นคนที่ต้องดูแลธุรกิจของจูเฉวียนเหวินชั่วคราวไปก่อนในช่วงนี้นะคะ ระหว่างมีแคนดิเดตค่ะ มีสองตัวเลือกนะคะ ระหว่างจูลี่ค่ะกับ director เหมยนะคะ คณะกรรมการในบริษัทของจูเฉวียนเหวินเนี่ยต่างก็ไม่มีใครกล้าตัดสินใจค่ะ ก็จึงพากันแห่มาหาจูเฉวียนเหวินที่ที่บ้านวังอะนะคะ ที่บ้านวังของจูเฉวียนเหวิน นี้พอมาถึงวังแล้วนะคะ ก็ต้อง คณะกรรมการบริษัททุกคนนะก็ต้องทำตามกฎค่ะ ก็คือจะต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเป็นชุดขุนนางโบราณนะคะ ก็คือฉากก็จะขำๆนะคะ แล้วก็ต้องพูดคำโบราณเวลาที่พบกับองค์ชายด้วยนะคะ นี่ director เหมยเขาก็ทำหน้าแบบเอือมละอานะคะ แต่ก็ต้องทำค่ะ เพราะถ้าไม่ทำอ่ะจูเฉวียนเหวินก็ไม่ให้พบนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อจูเฉวียนเหวินพระเอกของเราได้ยินคำถามของเหล่ากรรมการบริษัทเรื่องที่ว่าจะให้ใครนะคะดำรงตำแหน่งรักษาการ ซี อี โอ นะคะ จูเฉวียนเหวินนะก็โยนคำถามนี้ไปให้กับหลัวไข่ห้วยค่ะนางเอกนะคะ ให้นางเอกเราตอบค่ะ นางเอกก็เลยบอกทุกคนไปว่าเนี่ยให้ director เหมยนะกับจูลี่เนี่ยพิสูจน์ผลงานภายในสองเดือนนะคะ ใครผลงานโดดเด่นผลงานดีก็คนนั้นก็สมควรได้รับตำแหน่งไปนะคะ นี่ director เหมยก็ได้ยินที่ นางเอกพูดนะคะ ก็เลยพูดขึ้นบ้างว่า ถามนางเอกไปนะคะ รู้ว่านางเอกเป็นนักจิตบำบัดก็ถามว่าเมื่อไหร่จูเฉวียนเหวินน่าจะหายดีนะคะ นางเอกก็ตอบไปว่าภายในสองเดือน director เหมยก็เลยบอกกับนางเอกว่าหากหมดเวลาสองเดือนแล้วอ่ะจูเฉวียนเหวินอาการยังไม่ดีขึ้นนะ เขาจะต้องถูกปลดออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ นะคะ ใจความสำคัญต่อมาของตอนนี้ก็คือพวกเรานะคะ คนดูจะได้รู้ว่าหลัวไข่ห้วยนะคะ นางเอกเนี่ยกลัวของแหลมคมทุกชนิดค่ะ จูเฉวียนเหวินได้รู้ความลับนี้เรื่องของหัวหลัวไข่ห้วยโดยความบังเอิญนะคะ ก็คือหลัวไข่ห้วยเนี่ยนางจะมีมีอดีต ตอนที่นางเป็นเด็กนางเคยไปตกแบบโดนกับดักหนีบที่แขนนะคะ ก็ทำให้นางแบบจำมาจนโตเลยนะคะ แล้วก็ พอหลัวไข่ห้วยเห็นอาวุธนะคะ เห็นของแหลมคมเนี่ยนางก็จะกลัวค่ะ ตัวสั่นแล้วก็จะเป็นลมไปเลยนะคะ ก็คือเป็น เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งอะค่ะ นี้พอพระเอกรู้เรื่องนี้นะคะ พระเอกก็เห็นใจนางเอกค่ะ เห็นใจหลัวไข่ไข่รั่วค่ะ คือเห็นใจว่าอุ้ยเป็นโรคจิตนะคะ เป็นโรคประสาทเหมือนกันกลัวของมีคมนะคะ น่าสงสารอะไรประมาณนี้ ก็เลยสั่งให้คนรับใช้นะคะ เอาของมีคมอ่ะออกไปจากห้องให้หมดเลยค่ะ อันนี้คือสั่งคนอื่นหลังจากที่นางเอกออกไปแล้วอะนะคะ แล้วก็ในระหว่างช่วงนี้มันก็จะมีฉากฟินๆนะคะ ตอนที่นางเอกเขาจะเป็นลมใช่ไหมคะ ก็มีการมารับกันโอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็จะได้ฟินกันไปนะคะ ถ้าได้ได้ชมกันนะคะ ต่อมาค่ะ เพื่อการรักษาที่เร็วขึ้นนะคะ หลัวไข่ห้วยก็ต้องการรู้เรื่องราวในอดีตของจูเฉวียนเหวินค่ะ หลัวไข่ห้วยก็เลยสังเกตนะคะ ก็คือจะหารูปภาพตอนเด็กๆ หรือหาข้อมูลแล้วค่ะตอนนี้นะคะ นางก็สังเกตเห็นว่ามีห้องห้องหนึ่งนะคะ ที่ต่อมาที่หลัวไข่ห้วยรู้ว่าเป็นห้องเก็บของส่วนตัวของของพระเอกนะคะ ของจูเฉวียนเหวินเนี่ย แต่ว่ามันล็อกตลอดเวลานะคะ นี้หลัวไข่ห้วยก็คิดว่าในนั้นอาจจะมีสมุดบันทึกเรื่องราวหรือรูปภาพนะคะ ที่สามารถจะทำให้เธอรู้จักอดีตของจูเฉวียนเหวินได้นะคะ พอตอนกลางคืนนะคะ เมื่อหลัวไข่ห้วยอ่ะไปทำซุปนะคะ ทำซุปไก่เสร็จเนี่ย ก็ในขณะที่กำลังจะยกไปให้กับพระเอกจูเฉวียนเหวินเนี่ย ก็สังเกตนะคะ ว่าประตูห้องเก็บของอ่ะไม่ได้ล็อกแล้วมันเปิดอยู่นะคะ นางเอกของเราก็เลยวาง เข้าไปนะคะ วางถ้วยซุปไก่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปด้านในค่ะ ห้องเก็บของนะคะ แล้วเธอก็เห็นพวกสมุดภาพของจูเฉวียนเหวินจริงๆค่ะ ตอนที่เป็นเด็กนะคะ แต่นอกจากนั้นแล้วนะคะ นางเอกก็เหลือบไปเห็นปิ่นดอกท้อด้วยค่ะ คือเหมือนเป็นปิ่นที่เหมือนกับที่เธอเห็นในความฝันบ่อยๆเลยนะคะ ว่าปิ่นเนี้ยเจ้าสาวนะคะ เหลียนอี้ที่กำลังจะตายในโลกโบราณเนี่ยได้มอบไว้ให้กับเจ้าบ่าวก่อนตายนะคะ แล้วก็มีภาพมาอีกนะคะ ภาพของเหลียนอี้ที่เป็นหญิงสาวนะคะ ที่เดินทางมาเป็นเพื่อนกับองค์ชายเฉวียนเหวินนะคะ เพื่อที่จะส่งองค์ชายเฉวียนเหวินที่ตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะคะ แบบเกิดอาการบอดชั่วคราวอยู่นะคะ ก็เป็นเพื่อนกันกลับไปเมืองหลวง แล้วพอมาถึงเมืองหลวงอ่ะ เหลียนอี้นะคะ ก็มารู้ความจริงว่าองค์เอ่อเฉวียนเหวินนะเป็นองค์ชายค่ะ พอมาถึงเมืองหลวงนะคะ ก็รู้เลย นี้จากนั้นนะคะ องค์ชายเฉวียนเหวินนะก็เลยได้มอบปิ่นปักผมดอกท้ออันเนี้ยให้กับเหลียนอี้ในสมัยโบราณนะคะ นี้นางเอกนะคะ หลัวไข่ห้วยในโลกปัจจุบันก็ช็อกเลยค่ะ พอเห็นภาพทุกอย่างในในหัวนะคะ ออกมาเป็นแบบนั้นก็ช็อกเลยค่ะ แต่ก็พอดีที่จูเฉวียนเหวินนะคะ พระเอกเราเข้ามาในห้องเก็บของพอดีค่ะ นี้หลัวไข่ห้วยก็เลยต้องเรียกสติกลับมานะคะ แล้วก็ต้องเอาตัวรอดให้ออกไปได้ก่อนนะคะ แล้วก็คิดว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะคะ เพราะว่าต้องการจะมาสืบเรื่องเรื่องไอ้ปิ่นดอกท้ออีกทีหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ